สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีการเข้าแอปเว็บไซต์พันล้านซื้อของออนไลน์แล้วได้เงินคืน กลับเข้ากระเป๋านะครับ เราเข้าไปที่ลิงก์เว็บไซต์พันล้านนะครับ แล้วก็กดกากบาทตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็เข้าไปที่เส้นสามเส้นมุมซ้ายบนนะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบนะครับ ให้เรากรอกรหัสสมาชิกนะครับ เอ่อแล้วก็ล่างนะรหัสผ่านให้เรากรอกด้วยเบอร์โทรศัพท์นะครับ เสร็จแล้วให้เรากดเข้าสู่ระบบครับ อันนี้เราจะเข้ามาสู่ระบบของเว็บไซต์พาราเรียบร้อยแล้วครับ ให้กดที่มุมซ้ายบนที่รูปเป็นรูปคนนะครับ อ่ะทีเนี้ยก็จะชื่อขึ้นชื่อของเรานะครับว่ารหัสสมาชิกชื่ออะไร แล้วก็เป็นชื่อของเราเสร็จปุ๊บสิ่งที่เราต้องเข้าไปก็คือเข้าไปที่รูปโปรไฟล์นะครับ อ่ะทีนี้ก็จะเป็นรหัสรหัสสมาชิกของเรา นะครับ เราจะได้เงินขวัญถุง ยี่สิบ บาท เอาไว้สำหรับอ่าเวลาเราเก็บสะสมเงินเวลาเราซื้อของตรงนี้ครับ แล้วเราได้เงิน cashback กลับมาครบ หนึ่งร้อย บาท เราสามารถทำการโอนเงินเข้าบัญชีของเราได้นะครับ อ่า ทีนี้วิธีการแชร์ลิงก์ตัวนี้ครับ ไปให้เพื่อนๆเรา เขาเรียกได้ซื้อของออนไลน์ผ่านลิงก์ของเรานะครับ ยิ่งยิ่งแชร์ให้เพื่อนเราเยอะมากเท่าไหร่ เราจะได้เงินคืนจากการที่เพื่อนเราซื้อของเข้ามามากเท่านั้นนะครับ วิธีการกดคัดลอกลิงก์นะครับ แล้วก็กดตกลงครับ ทีนี้มันก็จะอยู่ในนี้แล้ว เราก็สามารถที่จะเอาลิงก์ตรงนี้ครับ เข้ามาอยู่ใน ในไลน์ของเราครับ แล้วก็กดแชร์ลิงก์ไปครับ เสร็จแล้วเวลาเราเพื่อนเรากดเข้าไปในลิงก์นี้ครับ